สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ 2568 นะครับ ใครที่เดินทางนะครับกลับจากบ้านนะครับไปที่ทำงานนะครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ในส่วนท่านใดครับที่อยากจะมาจอยในกลุ่มครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแนวทางมวยครับรวมถึงทางด้านกีฬาตัวอื่นครับ football ครับบาสเกตบอลครับอย่าลืมครับผมบ้านเขียวครับ CH09 นะครับมี at sign นำหน้านะครับวันนี้ครับคู่ preview ของเราครับไปที่ทางด้านศึกสกอตติชพรีเมียร์ครับเป็นทางด้านเกมบิ๊กแมตช์ครับกลาสโกว์เรนเจอร์ครับทีมรองจ่าฝูงครับเปิดบ้านครับพบทางด้านกลาสโกว์เชลติกนะครับในเกมล่าสุดของทางด้านกลาสโกว์เรนเจอร์ครับพวกเขาบุกไปเสมอกับทางด้านมาร์เทเวลครับไปที่2-2ครับส่วนทางด้านกลาสโกว์เชลติกครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านเซนต์จอห์นสโตครับไปที่4-0ครับส่วนในการจัดเซตผู้เล่นนะครับของทางกลาสโกว์เรนเจอร์ครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านแจ็คบัตแลนนะครับส่วนทางด้านกองหน้านะครับคีริวเดเซอร์ครับจับคู่กับทางด้านดานิโลนะครับมาฝั่งของทางด้านกลาสโกว์เชลติกครับของลูกทีมเบนเนอร์โรเจอร์ครับวันนี้ก็จะดันเกมรุกครับ 4-3-3 ครับ3ประสานก็จะเป็นทางโยกูฟูรุฮาชินะครับดางฮูจูรวมถึงนิลัสคูนครับเป็นตัวจบสกอร์ครับเจอกันครับในฤดูกาลที่แล้วครับเล่นในบ้านของทางด้านกลาสโกว์เรนเจอร์ครับก็เสมอกันไปที่3-3ครับเจอกันในเกมล่าสุดครับเป็นบอลลีกครับณสนามกลางนะครับเชลติกก็เสมอกับทางด้านกลาสโกว์เรนเจอร์ไปที่3-3ครับก่อนเกมครับเชลติกนะครับทีมเยือนครับเป็นต่อนะครับในมุมมองทัศนะของผมครับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าเจอกันทีไรใส่กันยับเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านของนั่นเชลติกหรือว่าเล่นในบ้านของกลาสโกว์เรนเจอร์ครับถือว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์นะครับสุดยอดนะครับของเมืองสกอตแลนด์นะครับวันนี้นะครับไปได้ที่ทางด้านมุมบนดอยครับ3เม็ดนะครับรวมกันนี่ผมว่ามีแน่นอนครับจัดได้เลยครับไปที่มุมดอยได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนะในส่วนท่านใดครับที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับให้กำลังใจนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ